สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะพ่อพ่อ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ แม่ควานกำลังจะพาแม่แม่ เอฟ ซี ไปชมแปลงหญ้าของพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะคะเดี๋ยวจะไปกับคุณพ่อนะคะ ตอนนี้ให้พ่อใหญ่ทาน หญ้ากำหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้เดินทางไป ดูแปลงหญ้าของพ่อใหญ่นะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้คะแนนพ่อใหญ่มานะคะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เราจะพาไปรับชมแปลงหญ้าของพ่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราไปชมแปลงหญ้าของพ่อใหญ่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะ กำลังเดินทางไปดูพาแม่แม่ เอฟ ซี ไปดูแปลงหญ้าของพ่อใหญ่นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางคุณพ่อเป็นคนขับรถนะคะ เดินทางไปดูแปลงหญ้าของพ่อใหญ่ที่เราได้วางมัดจำไว้นะคะ ตอนนี้ กำลังเดินทางไปนะคะ อาจจะสะเทือนหน่อยนะคะ อาจจะ ขรุขระนิดหน่อยนะคะ อยากให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นเส้นทางไปดูแปลงหญ้าของพ่อใหญ่นะคะ นี่นะคะจะเลี้ยวเข้าซอยตรงนี้นะคะ ซอย ไปนะคะ ไปรับชมแปลงหญ้าของพ่อใหญ่เนาะเนื้อที่ประมาณกี่ไร่คุณพ่อ
ประมาณ สามงานมั้ง
สามงานนะคะ อันนี้สามงานนะคะ รอบแรกไปแล้วนะคะหนึ่งไร่หนึ่งไร่กว่าๆอันนี้สามงานนะคะ แปลงที่สองนะคะ แปลงที่สอง ขี่เข้าไปในซอยนะคะ จะมีทางเข้าไปนะคะรถเข้าถึงนะคะรถเข้าถึงนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ แปลงหญ้าของพ่อใหญ่ อืม
นี่
นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ แปลงหญ้าของพ่อใหญ่นะคะ โอ้ เสียงรถก็จะแรงนิดนึงนะคะ
ดูไว้
นี่นะคะ แปลงหญ้าของพ่อใหญ่นะคะ
ไว้นั่นแหละ
นี่นะคะ นี่คือแปลงหญ้าของพ่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราให้ไปดูนะคะว่ามัน ยาวถึงไหนนะคะ เดี๋ยวขอเข้าทางนี้ก่อนนะคะ ไหน โอ้ทางเข้าอยู่ทางนู้นนะคะ คุณพ่อบอกว่าทางเข้าอยู่ตรงนู้น นี่นะคะ เราวางมัดจำไว้แล้วนะคะห้าร้อยคะแนนแหละเราเอาคะแนนมาจ่ายเพิ่มนะคะ จะให้แม่แม่ เอฟ ซี มาดูแปลงหญ้าของแม่ใหญ่เพิ่มนะคะ ว่ามัน ยาวถึงตรงไหนคะนี่นะคะ สูงอยู่นะคะ เดิน สุดนี้นะคะ จะมีทางเดินเข้าไปนะคะ นี่นะคะเรื่อยๆนี่เลยนะคะแปลงหญ้าของพ่อใหญ่เนาะอันนี้ก็น่าจะทานได้ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์ไหมพ่อคุณพ่อคะ
นี่นี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ คุณพ่อว่านะคะ ขนาดนี้ ลึกนะคะเข้าไป
นู่นไปนู่น
ถึงตรงนู้นเลยนะคะ
เสาเสานู่น
ถึงเสานู้นเลยนะคะสุดเสาเลยนะคะ
ต้นอะไรต้น
แต่ว่าแม่ควานก็ไม่ได้ พาเข้าดูนะคะ หนานะคะ สูงด้วยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี สูงนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะ หลังเขาเนาะตัดหลังเขาตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะแปลงหญ้าของพ่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำคะแนนไปจ่ายให้กับ คนขายนะคะเดี๋ยวเราไปนำคะแนนไปจ่ายให้เขาเลยนะคะ นี่นะคะแปลงหญ้าของพ่อใหญ่นะคะเพราะของพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะคะเนื้อที่ก็ประมาณสามงานนะคะตรงนี้แปลงที่สองนะคะแปลงที่สองนะคะอันนี้เป็นแปลงที่สองนะคะแปลงแรกได้ตัดหมดแล้วไปหมดแล้วนะคะอาทิตย์ที่แล้วไล่กว่า ตรงนี้น่าจะได้หนึ่งอาทิตย์นะคะเนื่องจากคุณพ่อบอกว่ามันหนานะคะ รอบแรกไม่หนานะคะเลย ตัดได้แต่เพียงเกือบถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะขาดอีกสองวันเนาะ ก็ไม่เป็น ไม่เป็นไรนะคะขอขอบคุณนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ที่เมตตาพ่อใหญ่นะคะขอบคุณค่ะ